No. ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube สำหรับหัวข้อขีปนาวุธ 2031 ไทยเปิดตัวแล้วพร้อมเทคโนโลยีที่โลกต้องตะลึง ความยาวประมาณ 6,000 ตัวอักษร ขีปนาวุธ 2031 ไทยเปิดตัวแล้วพร้อมเทคโนโลยีที่โลกต้องตะลึง การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีขีปนาวุธไทย ในปี 2031 ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการเทคโนโลยีทางการทหารทั่วโลกด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่าพยัคฆ์นาวา 2031 ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธยุคใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยองค์กรวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมกับวิศวกรชั้นนำของไทยภายใต้การสนับสนุนจากกองทัพบกและกองทัพอากาศไทยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่มีระยะยิงที่ไกลถึง 2,500 กิโลเมตร แต่ยังมาพร้อมกับระบบนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถปรับเส้นทางแบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีการนำวิถีระดับจุดไข่ปลา หนึ่งในความโดดเด่นที่สุดของพยัคฆ์นาวา 2031 คือระบบนำวิถีแบบ Dual HSAI Hybrid Navigation ซึ่งผสานการทำงานของ GPS อินฟราเรดและ Machine Learning เข้าด้วยกันทำให้การพุ่งเป้าสามารถแม่นยำระดับจุดไข่ปลาด้วยค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 30 เซนติเมตรในรัศมีเป้าหมาย ระบบนี้ยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของเป้าหมายและหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านอากาศยานอัตโนมัติได้ด้วยตนเอง อานุภาพทำลายล้างและความยืดหยุ่นในการใช้งาน ขีปนาวุธพยัคฆ์นาวา 2031 มาพร้อมหัวรบที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้ถึง 3 แบบได้แก่หัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบเจาะเกราะ AP และหัวรบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP ซึ่งช่วยให้สามารถเลือกใช้ตามสภาพการรบได้อย่างยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นการทำลายเป้าหมายทางทหารสิ่งก่อสร้างยุทธศาสตร์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก การออกแบบที่ล้ำสมัยและใช้วัสดุระดับโลก ตัวขีปนาวุธถูกออกแบบโดยใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ผสมเซรามิกชนิดพิเศษทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งทนทานต่อความร้อนสูงในชั้นบรรยากาศมาพร้อมระบบลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ Stealth Missile Body ซึ่งช่วยให้สามารถซ่อนตัวจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้ในระดับสูง ความสามารถในการยิงจากแพลตฟอร์มหลากหลาย พยัคฆ์นาวา 2031 ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากแพลตฟอร์มหลากหลาย ทั้งจากฐานยิงภาคพื้นดินเรือฟริเกตของกองทัพเรือและเครื่องบินขับไล่แบบมัลติฟังก์ชันระบบจุดระเบิดสามารถตั้งเวลาได้ล่วงหน้าหรือปรับเปลี่ยนแบบทันทีขณะปฏิบัติการโดยเชื่อมโยงกับศูนย์ควบคุมผ่านเครือข่ายสื่อสารควอนตัม ระบบป้องกันตนเองของขีปนาวุธ ขีปนาวุธพยัคฆ์นาวา 2031 ยังมีระบบป้องกันตนเองระหว่างการเดินทางสู่เป้าหมาย โดยใช้กลไกปล่อยสัญญาณรบกวนเรดาร์และจรวดต่อต้านที่พุ่งเข้าหาพร้อมระบบเบี่ยงเบนเส้นทางอัตโนมัติ เพื่อหลบหลีกอาวุธจากฝ่ายตรงข้ามช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย ผลกระทบระดับภูมิภาคและนานาชาติ การเปิดตัวขีปนาวุธพยัคฆ์นาวา 2031 ส่งผลให้ประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาให้ความสนใจกับความสามารถทางทหารของไทยมากขึ้นหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่าไทยกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจด้านขีปนาวุธในภูมิภาคหรือไม่ขณะเดียวกันบรรดาพันธมิตรของไทยเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็ได้แสดงความสนใจที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีดังกล่าว เพื่อการพัฒนาอาวุธร่วมในอนาคต การพัฒนาโดยคนไทยเพื่อไทย สิ่งที่ทำให้โครงการพยัคฆ์นาวา 2031 โดดเด่นเหนือใครคือการออกแบบและพัฒนาโดยวิศวกรชาวไทยกว่า 85% ภายใต้แนวคิดอาวุธไทยสร้างโดยไทยเพื่อปกป้องไทย โดยใช้ทรัพยากรภายในประเทศทั้งในด้านวัสดุวิทยาการและองค์ความรู้นี่คือการก้าวข้ามจากผู้บริโภคเทคโนโลยีไปสู่ผู้ผลิตที่มีบทบาทระดับโลก สรุป ขีปนาวุธพยัคฆ์นาวา 2031 ของไทยไม่ใช่แค่เพียงอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ แต่คือสัญลักษณ์ของศักยภาพแห่งการป้องกันประเทศที่ก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคการออกแบบที่แม่นยำและเป้าหมายในการปกป้องเอกราชของชาติอย่างแท้จริงประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าอนาคตของเทคโนโลยีป้องกันประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวขึ้นสู่ระดับใหม่ที่ใครก็ต้องจับตามอง หากคุณต้องการให้สร้างเวอร์ชันสำหรับโพสต์บน Facebook TikTok หรือชื่อเรื่อง clickbait เสริมแจ้งได้เลยครับ